ปลายประสาท
ปลายประสาทอักเสบ
เป็น อักเสบ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ แต่ก่อนมันสิคล้ายๆคนพิการเด้
มีอาการแบบไหนตอนแรกครับ
โอ้ตอนแรกกับมันก็ เฮาย่างไปไหนบ่ค่อยได้ดีนะ
อืมมัน
แบบว่าเฮาสิ ย่างไปสมมุติว่าเฮาสิไปจัง วัดจังเสีย
อืม
เฮาไปบ่ฮอดแบบว่าเฮาต้องนั่งหลายเที่ยค่อยสิฮอดนี่ล่ะกินมาก็ไข้มานี่น่ะ
อืม
บ่เป็นหยังจักเที่ยนี่
เหรอ
เออ
กินไปโดนมาไหนครับ
มัน สองสองกระปุกไปแล้วจะกระโดนเติบอยู่ดอกมันก็ค่ายแบบว่าเฮาสิไปไหนเฮาก็คล่องอยู่
โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเรื่องราวที่คุณพ่อแบ่งปันไปแล้วนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่มีอาการเป็นเหมือนที่คุณพ่อเป็นนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเป็นเส้นประสาทอักเสบนะครับหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้อต่ออักเสบต่างๆนานานะครับตอนนี้เนี่ยผู้คนที่เป็นโรคแบบนี้นะครับคือทรมานมากบางคนคือสูญเสียการใช้ชีวิตไปเลยนะครับใครก็ตามแต่ที่เราเป็นเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารักเป็นนะครับวันนี้ใครนะครับที่มีอาการแบบนี้อยู่นะครับอยากจะได้รับคำปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ